ตชด.ภาค 4 ระดมกำลังลงพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้ช่วยเหลือชาวบ้านขนของหนีน้ำท่วมโรงพยาบาลพลตำรวจตรีกิตติศักดิ์ จำรัสประเสริฐ รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนในฐานะโฆษกบช.ตชด.เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันทำให้น้ำท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันออกหลายจังหวัด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้สั่งการให้ตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่ทุกกองร้อยระดมกำลังออกช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่น้ำท่วมโดยเร่งด่วนโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงยากมีน้ำท่วมสูงโฆษกบช.ตชด.ได้กล่าวว่ากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้กำชับให้ตชด.พร้อมนำยานพาหนะเรือยางเรือท้องแบนช่วยอพยพประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยคนชราและเด็กออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงพร้อมนำเข้าสนับสนุนช่วยเหลือในพื้นที่หน่วยราชการสำคัญเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนเป็นต้นรวมถึงให้ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและเข้าช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ขณะที่ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมากองร้อยตชด.446 นำโดยพันตำรวจโทอเนชาตะวันผบ.ร้อยตชด.446 ออกช่วยเหลือผู้ประสบภัยและสำรวจระดับน้ำในพื้นที่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส ขณะที่ทางด้านของพันตำรวจเอกมานิตนาโควงศ์ผู้กำกับการตชด.44 มอบหมายให้พันตำรวจตรีเศรษฐาแสงโพดาสารวัตรกองกำกับการตชด.44 จัดกำลังพลช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยอำนวยการความสะดวกด้านการจราจรยกสิ่งของไว้ที่สูงให้กับประชาชนที่น้ำท่วมบ้านเรือน ส่วนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเช้าวันเดียวกันพันตำรวจโทภัคพงษ์คุ้มวงศ์ผบ.ร้อยตชด.437 ร้อยตำรวจเอกชวิสาบุญมีหัวหน้าชปขลร้อยตชด.437 สั่งการให้ชุดจิตอาสาของกองร้อยตชด.437 เข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านน้ำลัดตำบลสำนักแต้วอำเภอสะดาจังหวัดสงขลาด้านพันตำรวจโทวีรเทพหลวงวอดรองผบ.ชก.ตชด.43 ร้อยตำรวจเอกหญิงสุรัตน์ฤทธิรัตน์หัวหน้าฝรก.ชก.ตชด.43 นำกำลังพร้อมด้วยนางอุบลอุบลมณีโฆษกชาวบ้านจังหวัดสงขลาและชาวบ้านในพื้นที่ให้การช่วยเหลือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลฉางอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ช่วยขนของขึ้นชั้น 2 เนื่องจากน้ำท่วมในบริเวณชั้นที่ 1และในพื้นที่จังหวัดสตูลพันตำรวจโทคำนึงอุ่นปลอดผบ.ร้อยตชด.436 ได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกอดิเทพพัดลมผบ.มว.หัวหน้าชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัยพร้อมกำลังพลออกแจ้งเตือนประชาชนและช่วยยกของขึ้นที่สูงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว